สบายดีเนาะอ่าข้าพเจ้าเองชื่อท้าวกูโซ เป็นคนชนเผ่าม้ง เลยนั่นแหละ
อ่ามาจากใส่ก็กัน
ได้บ่นี่จังได๋ต่อ
เอาเอาน้ำทอดใส่เด้อ
โอเค
เลยเอาน้ำมาล้านเลย
น้ำละลายเลยเนาะเอาออกใส่เลยเอาหลายบ่
ใส่เลย ก็
เป็นซี่เลยป่ะ
โดย
ปลาโถเอาขอไอ้นี่ใส่เลย ปัดโถนี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
รสชาติได้
กราบสบายดีเนาะอ่ามื้อนี้พบกับต้อมเช่นเคยเนาะในช่อง SalanhChannel เนาะอ่ามื้อนี้ละแม่นอันน่ะต้อมสิมาเฮ็ดคอนเทนต์อ่าเกี่ยวกับ อ่าที่ว่าจังได๋สามชนเผ่าของเฮาก็คือชนเผ่าของเราเขาจะมีชนเผ่าเราลุ่ม เราสูง แล้วก็เราเทิงแต่ว่าเราเทิงซุมื้อนี่เขาให้เอิ้นว่าคำมุเนาะส่วนเราสูงก็ให้เอิ้นคำว่ามงเนาะโอเค แล้วก็มื้อนี้นี่สิมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็คือกินข้าวกับน้ำลาล่าซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าแบบ คนชนเผ่ามงมักมักมักกินหั้นนะก็เลยว่าสิมาลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เข้ากับน้ำลาล่าเนาะนี่แล้วก็มื้อนี้นี่จะประกอบมี นี่ เริ่มตรงนี้นี่ เกียงแน่คั่วได้นี่นี่มันคั่วคั่วมีคั่วแพนเฟอร์เนาะแต่ว่าให้กินน้ำหลังบ่ให้กินตอนนี้ หมายความว่าจังไดกินข้าวกับน้ำแล้วก็ให้ผู้ส่งเราก่อน แล้วก็จึงกินนี่ส่วนผัก ผักกับไข่ เอามาใส่ ต้มมาม่า
มาม่า
นี่สิ่งที่กินนี่เข้ากับน้ำหัวเสือเนาะ <laughs> แต่พวกนี้จะบ่ให้กินเถื่อต้องกินน้ำกันหมดทุกคนก่อนเนาะ
กินข้าวเป๊ปซี่ได้อยู่
แม่นบ่ต้องกินแล้วนั้นละกูส่งพากินยังไงต้องกินแล้วนั้นเนาะโอเคตอนนี้มีแต่ว่าสิให้เขาล้างผักอีหยังแล้วแล้วก็สิกินเนาะแล้วก็นี่มีของหวานเพราะมักเกี้ยงจากบางเวียงแซ่บๆหวานๆเลยนี่ เนาะ อันนี้นี่เอาแนะนำชื่อดู
เอาสบายดีเนาะอ่าข้าพเจ้าเองชื่อท้าวกูโซ เป็นคนชนเผ่าม้ง เลยนั่นแหละ
อ่ามาจากไสก็กันดิ
มาจากแขวงเวียงจันทน์
โอเคแขกเวียงจันทน์เนาะส่วนผู้นั่งอยู่นี่ก็เคยถ่ายคลิปตอนวันวันครูเขาแล้วเนาะน้องไปจับกล้องเข้าไปดูไอ้ที่รู้สึกได้เงยหัวอยู่นี่นะ
อืมเจ้ายับมาลุ
ว่าโอเคเนาะมีแต่ไปเบิ้งให้เขาต้มมีอย่างแล้วก่อน แล้วก็เก็บเข้ามาเนาะ มา ตัดไปก่อนเลย แล้ววิธีการกินเฮ็ดจังไดกูส่งนี่นะ
วิธีการกินก็ตักตัวนี้เอาตักข้าวเจ้าตัวนี้มาใส่ถ้วยก่อน
ใส่ถ้วยก่อน
จึงเอาน้ำทอดใส่
แม่นบ่
โดย
แล้วบ่ใส่อันอื่นอีกเลยว่ะ
บ่ใส่
กินละล่างสิเลย
โดย
เมียนตู้เย็นไปอันนี้ เอาตักตักกูส่ง ไอ้ไอ้ฮันบ่เอาหลายปานไหนก็ได้ไอ้ยักซีมเบิ่งซื่อๆ <laughs> เฮาเฮาบ่เอาหลายเฮาเฮาซีมซื่อๆมื้อนี้นะมาพี่มันมาซีมนำกันไหม
ดิบนี่กูกินเลยไข่เหลืองดิบนี่
เอาขอไอ้น่ะบ่ต้องเอาหลายเออนี่เฮาจะซีมเบิ่งซื่อๆเนาะเอาให้บักโยหลายๆ เอา นี่ อ่ะจอนนี่จอนนี่เอามาเอามา
ไปกินจาน
ป่าบึงเข้าโทษเดียวนึงมึงด้วยกันนะ
ยาอิ่มเหรอ
เอาหมูมากินมาเนี่ยปัน
นั่น
ไผ่ได้
มาพอแล้วพอแล้วสนะคำเดียวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา เข้ามา
อ๋อที่วัด
เอา
ตักตักเนี่ย
ซีมเบิ้งซีมเบิ้งเพราะว่าเขาต้องได้ลองแบบหลากหลายนะ
จุดเลยเหรอ
เอาเอากูส่งมาหลายแท้
เอาหลายแท้
เอา เอาเสื้ออะไรเบอร์นี่นะยังไงตัว
เอา เอาน้ำคอใส่เด้อ
โอเค
เอาน้ำละลานเลย
น้ำละลายเลยเนาะเอาใส่เลยเอาหลายบ่
ก็
ไปซี่เลยป่ะ
เลย
ปลาโถเอาขอไอ้นี่ใส่เลย ปัดโถนี่
แซ่บแซ่บ
ใช่ป่ะ
แซ่บแม่นบ่
รสชาติเด็ด
เขากินกันซี่เนี่ยมันเป็นการที่แบบดีท็อกไปพร้อมหรือว่ากินคีนเนาะเขาเอิ้นเนาะ กินคีนเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
นี่
แล้ว
เราจะกินคีนกินแบบสไตล์ผู้ส่งเนาะ มาเอาบัวมาให้หนึ่ง เนาะเป็นเป็นอย่างเขาต้องกินข้าวกับน้ำละล่ะ
เพราะว่าในช่วงในช่วงที่ว่าเขาอันบ่มีอย่างกินนะเขาต้องกินข้าวกับน้ำเขาจึงกินได้
อ่า
เพราะว่าเขาสิเกลกินข้าวละล่าบ่ทอดน้ำใส่เขาจะมาจะมาตามยกคอ
ติดคอ
แม่
บ่ถึงขั้นตายที่
บ่ตาย
บ่ตาย ข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวเหนียวเนี่ยมักกินบ่
ข้าวเหนียวก็มากินแต่ว่าตอนที่ว่าอันเขาเผ็ดสุกเลยก็กินทันทีนั้นมันก็แซ่บแต่ว่าเขาอะปลาใบเย็นนะเขาบ่ค่อยมากิน
อืมอันเย็นแล้วบ่ค่อยกินต้องได้อุ่นกันเนาะแล้วต้องได้ผสมกับน้ำบ่ข้าวเหนียวก็ได้
บ่ใส่
เอาคุณส้มซิม
เอา
เอาซิมมึงดู
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ อู้มึงน่าจะนี่คุณตัวนี่ เอาให้แล้วแม่ เอาจริงว่ะอย่างนี้โอ้ย นี่นะ
สด
สดเข้าไป
แล้วเอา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  เอาเอาข้าวเจ้า
มันก็เป็นเอาตรงๆเลยเด้อ บอสมันเอาไปต้มละล่างสินะ เขาได้เป็นของกินจะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆคืออาหารจีนนะ เขาจะเอาข้าวเหนียวเอาไม่เอาข้าวเจ้าที่มาต้มแล้วก็เป็นน้ำซุปแล้วก็หอมเข้าของสินะ ก็บอกกินได้บอกกินได้ เวลาคนกินคือต้มยูจีนสมัยยูจีนเนาะเอาไม่ทูมันแล้วที่กินเท่าน้อยเท่าน้อยมันได้เท่าน้อยนี่เพราะว่ามันเละจังสิเด็ก มันเละสิตักมาก็เท่าน้อยสิแต่หลักๆเขากินน้ำซุปมัน นะ นี่ ใกล้สิฮอดประเพณีกินเจียงเขาก็ต้องมากินกันสิ
แม่น
งาม เพราะว่าใกล้เดือนนี้นี่แหละกูส่งกาสิกลับประมาณวันที่
วันที่สองสอง
วันที่สองเพิ่นก็สิกลับบ้านไปเล่นกินเจียงแต่ว่าเขาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอ่ะ เขาไปกินเจียงอยู่ใส่ใส่ต้มก็สิไปคือกันเนาะอ่ะเป็นยังไงเมื่อเราจะนี่
แล้ว
อ่า ความจริงก็กินข้าวกับน้ำ แบบพี่แม่ กินข้าวกับน้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวตายจะกระปู อืม แล้วบ่ผู้ชม
อืม
กินแบบนี้ประจำบ่
อืม
กินแบบนี้ประจำบ่
อืม
บ่กินเลยติเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่กินแล้วมาอยู่เวียงนี่บ่ได้กินแล้ว
ท่านอยู่บ้านเด้
อยู่บ้านแท้มันก็กินบางเทื่อ
อืม กินหมดกินหมดเยอะกินให้หมด
เออแหละ
ต้องกินได้แม่ต้องกินแบบนั้น นี่
ได้
อืม อันนี้ก็ว่าถึงแบบ สไตล์เวลาแบบเรื่องความทุกข์ยากมันบอก
อืม
ผมมีอย่างกินเขาก็ต้องได้กินแบบนี้คือเป็นสมัยสงครามยุภูยุผาเอาที่ลงมาคามาล่าสัตว์บ่ได้เด้เขาจะกินกับหยังมันบอก
แม่น แม่น แม่น
เขาก็ต้องไปกินข้าวกับน้ำแล้วล่ะก็เพื่อความอยู่รอด
แม่นแม่น
กระดูกชิ้นง่ายเกิน
หมดแล้ว นะเอาข้าวมันให้พลังงานดูใช่ไหมเป็นแป้งเลยผัดแป้งให้พลังงาน เขากินในน้ำแล้วละเขาก็บ่อิ่ม
อืม
ใครมีเกลือนึงก็ใส่เกลือธรรมดาแต่กรณีที่บ่มีอย่างเลยมีแต่ข้าวอย่างเดียวอย่างที่
แม่น
เปล่า
เก็บบ่เด้อ
หมดละ ผมไหว
กินข้าวไหนจะกินน้ำอยู่นะ
เอา
มันเลย
เนี่ย มันเพราะว่าเขาบ่ลืมกินเด้ มันน้ำก็ต้องกิน เนี่ยเกี้ยงของต้มนะ
ได้เนี่ย
นี่ เอารีบกินมันหมดรีบกินมันหมดเอาสู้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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาสู้ได้ไหมสู้ได้ไหม โอ้ยยังนะนะเด็กคือยังอยู่เนาะยังก็นะเด็กเบิ้งเทวันนี่ตัวอย่างนี่กินให้มันหมดเข้านะเข้าทุกเม็ดมีค่า
เบียร์เบียร์เอาเขียงมาเลยเบียร์
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคอ่า สุดยอดสุดยอด
แซ่บได้แซ่บได้
กินข้าวกับน้ำก็อะไรเหมือน
แซ่บได้
ปะปะไปลุมเอาเอามีดมานะเอามีด
กันนะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็สิมานั่งลมกันเนาะให้กูส่งอันน่ะเล่าเกี่ยวกับ ความเป็นมาของชนเผ่าม้งเออไม่เป็นความเป็นมาของบุญกินเจียง พอฮู้อยู่ติ ฮะ
สิเล่าไปได้
เล่าไปแบบก็ได้ที่ว่าเท่าที่ตัวเองฮู้
อ๋อ
คือบ่ถือกะยาเอาเป็นความเข้าใจของเจ้า
แม่น
บุญกินเจียงแม่นบุญหยัง
อ๋อบุญกินเจียแม่นบวนแม่นบวนนั้นเฮ็ดหัวเป็นหยังของชนเผ่าม้ง ทุกๆปีจะต้องได้เฮ็ด
อืม แล้วเขาจะจัดในช่วงไหน
ถ้าว่า อ่าเดือนสากลแม่นเดือนสอง แต่ว่าถ้าว่าเป็นเดือนที่ว่าอันเขาว่าว่าอัน ส่วนหลายอัน เขาเฮ็ดให้ก็ตัวอัน เดือนยามอยู่อัน
แบบต่อจากเดือนกุมภาเดือนธันวานี่ไปนี่ป่ะ เดือนหนึ่งก่อน
แม่น
ว่าเดือนลาวอ่ะเดือนลาว
เดือนมังกร เดือนมังกร
เดือนเดือนลาวเนาะตัวที่เขาเว้าเนาะ
เดือนลาว
ตัวที่เขาเว้านะ
เดือนลาวเดือนลาวเดือนสี่เป็นไม่ลาวเดือนสี่ปีละ
ก็เป็นสากลนี่จ้ะ
อืม
ตัวถ้าเดือนสากลแม่นเดือนสิบสอง
อ่านะเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น
ความจริงก็ต้อมก็เคยไปลิ้นอยู่บุญบุญกินเจียงนี่นะเคยไปลิ้นเทื่อนึงที่เราประสบการณ์ได้ฟังเนาะสาวโคตรงามเลย แบบที่ว่าจังไงคือสาวเกาหลีอีหลีเลย แบบว่าเฮ้ยคืองามแท้ แต่ก็บ่กล้าไปลมนำเขาดอก แต่ว่าใจแท้ๆบ่สิก็อยากไปลิ้นอะนะลิ้นมากเอิ้นมากมาหยังมาคอนเนาะ
แม่น
ไปโยนมาคอนนำผู้สาวใจอยากไปจังซั่นแหละ แต่ก็ยังบ่มีโอกาสก็เบิ่งนี่แหละช่วงต่อไปนี่แหละ คนคนเขาจะมาไปลิ้นอยู่ไสบุญกินเตียงนี่
อัน อยู่อยู่นครหลวงนี่อ้ายเวลา
อยู่ต่างแขกบ่อนไหนเขามักไป
อ๋อเขามาไปเชียงขวาง
โอ้แม่นเลยเนาะเชียงขวางจะเป็นบอนที่ใหญ่ที่สุด ทุกคนถ้าไปเบิ่งอยู่ซ่องของน้องต้อมเด้อซ่องของเต้ยยวยนะตอนนี้มันอยู่เชียงขวางหั่นแล้วก็ที่ไปถ่ายบุญกินเจียงอยู่นั่นเลยเป็นบอนที่ว่าจัดงานใหญ่ที่สุดแต่ต้อมในอยู่นครหลวงคือที่ไปเอ่อ หลักห้าสิบสอง สังเกต หรือว่าบ้านเงินของสองห้อง อยู่หลักสิบต้อมน่าจะไปแถวๆนี้ แล้วก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วก็สิไปโยนมะคอนนำผู้สาวม่งเนาะ คันเว้าอีกอย่างหนึงนี่อันนี้ว่าเป็นความเชื่อเด้อ อันน่ะ ว่ามันเป็นบุญหาคู่อ่ะบุญอันนี้นี่
มันก็แม่นนะ
เป็นบุญหาคู่เพราะว่าเป็นบุญรวมกันเนาะ
อืม
คันมักกันแล้วก็ไปนำกันเลย
แบบว่าถ้าว่า มันก็หมายความว่าเขาเล่นซื่อนะถ้ามีผู้มีผู้บ่าวผู้สาวเขาก็ พาไปโยนมาคน
อืม อืม
อ่าถ้าว่าเขามักกันเขาก็
ไปนำกัน
ถ้าเขามักกันเขาก็ลงเป็นบ่าวเป็นสาวแหละ
โอ้
อืม
แต่อันที่ว่านะเดี๋ยวดึงแขนในเซาที่เดี๋ยวนี้
สาวแล้ว
เขาให้เซาแต่ปีใด
อ่า น้องก็บ่ฮู้ น้องก็บ่ฮู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาสาวแล้วแม่น
แต่ว่าเขาให้เซาแล้วเนาะ อันนี้ อันนี้ตามที่ไอ้ได้ยินมาเด้อว่าตัวที่ว่าน่ะเขาดึงกันนี่ฮะนะ
อืม
มันสิแม่นความจริงบ่เวลาดึงมาแล้วเนาะดึงมาแล้วให้เอาไก่เวียนหัวสิวะแม่นวะ
แม่นแม่น
ถ้าเวียนหัวสามเทื่อแล้วตกเป็นเมียเลย
แม่นแหละ แต่แต่กี้มันจะเป็นแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้แท้ตามที่อัน อ่าผู้บ่าวผู้สาวเนาะพอใจถ้าบ่พอใจก็สามารถกลับคืนมาได้
ถึงถึงสิดึงไปก็ยา
อืมกลับคืนมาได้
ถ้าว่าบ่พอใจแล้วมันกลับคืนมา
อืมแม่นได้
อืม จะบ่มีแบบเป็นสไตล์แบบกักขังกันไว้
อืมแม่น
แต่ไอ้มั่นใจว่าบางบอนก็ยังมีอยู่เด้
แม่นแม่น
ที่เราแต่ว่าน่าจะเป็นแบบ เขตนอกเนาะ
อืม
เขตนอกน่าจะมี น้องเดย์ได้ผู้สาวแล้วเพื่อละ
ยังบ่ได้มี
น้องอุ้ย
อืม
ดู
มีแต่แฟนบอก
สงสัยจะได้เรียนวิชาให้แล้วเนาะ
ถ่ายทอด
ความจริงต้อมก็บ่มีดอกผู้ชายผู้สาวเพราะว่าต้อมบ่เคยแบบ ปานใดกับเรื่องพวกนี้เนาะต้อมเป็นคนแบบเฉยๆแล้วกับจีบผู้สาวก็บ่ค่อยเก่งขนาดนั้น คนน่ะเบิ่งสีหน้าแต่ละคนนี่เห็นบ่เห็นดีขนาดนี้ บ่เลยนะเงียบอยู่ แซ่บอยู่บ่กูส่งมานี่
อืมแซ่บ
กูส่งนี่ก็เป็นคนที่ว่า
เอามาเอามา
เก่งเคมีอยู่ในห้องอีก ถามว่าเรื่องเคมีแล้วมันต้องถามหากูส่ง
มันก็จริงแน่นี่
อ๋อ
ครับนี่อันนี้ก็เก่งคือกันนี่ เดดเดดนี่หรืออนุเดชอ่าแม่นละอนุเดชถึงละ เก่งเคมีบ่เลขบ่นี่ หลังจากกินตัวนี้แล้วแล้วเขาก็จะไปกินต้มมีต้มมีสามัคคีต้มมาม่าสามัคคีเนาะ
เดี๋ยวมึงมาสามนาที
มันนี้เขาต้มไปจากห่อนี่
แปด
แปดห่อ จังจังจังโบคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีอ้วนแล้วมีอ้วนเลย
เจ็ดคนด้วยเหรอ มันเท่านี้ตัวคนนะ
อืม
เออมีคนหนึ่งวะ
มีมี
เจ็ดคนแปดห่อเนาะ เชฟคุณส้มได้กินเบอร์เคยก็มากินกันที่นะก็มีรวมกันนะ
บ่เคย
ยังไม่เคย น้องมีอยู่เงินน้องมีครอบครัวเยอะคนสัน
อ่ามีสิบคน
สิบคน
เอารวมรวมอันพ่อแม่อันพ่อเขาแม่เขาเลย
เอาเอาแบบไอ้น้องตัวเองนะพ่อแม่ไอ้น้องตัวเอง
อ๋อพ่อแม่เองมา
เอาไอ้มีลูกจักคนจะพ่อแม่น้องนะ
เจ็ดคน
เจ็ดคน
แล้วก็พ่อแม่ก็เป็น อ่าพ่อแม่ก็เป็นเก้าอ่ะแม่
แม่เป็นเก้า แต่ว่ามีพ่อเท่าแม่เท่านำ
แม่
เดี๋ยวนี้เขาก็เซาแล้วตีไซอ่ะนะ อันนี้ก็ได้ยินมาอีกว่า คนหนึ่งชนเผ่ามงนี่แหงแหงเท่าและแหงไส้แหงเบียดสิวะ บุแมนติ
บ่แม่น
เดี๋ยวเขาได้ไอ้ได้ยินพี่พิษเป็นแบบนี้นี่
ได้กินบ่แม่นแล้ว
ใช่เลยไหม
เขาก็ฮับอันแต่ว่าเขาเป็นลูกเนาะเขาก็ฮับพ่อแม่ของเขา
อ่า
ตอนที่เขาเท้าแล้วเขาเป็นผู้แค่ให้เขากิน
โอ้
เป็นไม่นานไหน
ที่เดียวแบบ ก็แบบแบบอาจจะแบบกิน
เว้ย
ฟินอย่างนี้แหละ
เป็นคนครับสู้มา
บอกไอ้นี่นะ ส่งมีเจ็ดคนเนาะกับบ้านเพราะว่าพ่อแม่ไอ้ก็มีไอ้น้องสิบคนหมดเลย พ่อก็สิบแม่ก็สิบครอบครัวไอ้นะ ครอบครัวพ่อของแม่ พ่อกับแม่ยังละสิบเลย แต่ก็มีคนที่ว่าเสียไปแล้ว เนาะอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเราคร่าวๆของบุญกินเจียงเป็นกับอีกสองสามมื้อนี่ก็สิกลับบ้านไปละ ใจก็จะโอ้ยอยากให้ไปถ่ายคลิปนำกันนั่นแหละจะให้คนส่งสาวมุ่งให้เนาะพ่อแม่อยากได้ลูกไพ่ดิ ถ้าได้ลูกไพ่เป็นสาวมุ่งก็มีงามไม่ดีได้สาวมุ่งทุกคน
แม่
สุดไปนี่ก็ไปเห็นนะแม่ ราคาสิบสองไปไหม นี่อะไร
ไป
ไปไปราคาสิบสองเขาก็ขี่รถจักรไปหลายๆคนก็ม้วน
จ้างรถมีไปแล้ว
จะไป ขี่รถไฟไปวะ
ไปหนึ่งชั่วโมงก็หอด
ประมาณนั้นแหละประมาณชั่วโมงนึง
หนึ่งชั่วโมงก็หอด
คันเดี๋ยวนี้ท่านกระเขาเขาขี่อ่ะนะขี่ขี่ไปทางตัวนี้กับมันค่อนข้างดีหลายแล้วดิมันดีเอ้าราคาสิบสองนะ ไอ้ไปพลหงก็ยังชั่วโมงไป แล้วมันฮอดมือก่อนเดี๋ยวเราไปลิ้นสมมุติว่า บุญกิจเจียงมีสังเกตไอ้ก็สิไป บุญกิจเจียงละห้าสิบสองไอ้ก็สิไปบุญกิจเจียงอยู่หลักสิบไอ้ก็สิไปสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่า แต่ละบอนเป็นแบบใด นะ ไปให้เบิ่งบรรยากาศแต่ละเขตว่าเออเขาลิ้นกันจังใดจังใดจังใด สิถ่ายลง YouTube ให้อันน่ะ เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นเนาะว่าเออบุญกิจเจียงของเราเขานี่สาวงามบ่บ่าวรอบ่ แต่บ่าวรอนี่ต้องมั่นใจว่าในงานมีแล้วเพราะว่าต้อมก็เป็นผู้หนึ่งในนั้น <laughs> บอลแล้วก็หัว
หอมบัวว่ะหอมบัวใหญ่
เป็นยังไง
ใส่กันแล้ว
อยู่เวียงโอเคบ่
ใส่ ใส่
โอเคอยู่
ตอนนี้ยังอยู่ผู้เดียวอะ
นะเดี๋ยวอยู่นำไอ
อืมไอ้
อยู่นำตัวไอเนี่ยไอขอเป็นผู้
มันต้องลงลงมา
อยู่นำกัน
สี่ห้องอะ
แปด
แปดคนห้องเดียวเลยนะ
แม่
อาบน้ำ
แต่เป็นเป็นห้องกว้าง กว้าง
มากันนอนด้วยกัน เดือนเท่าไหร่ยังไง
ปีหนึ่งแสนห้า
เอาน้องแม่ได้อยู่หอพักละ
มีหกใน
อ๋อคือเดี๋ยวยังอยู่ห้องแถวอยู่ห้องแม่เนาะ
แม่
เวลาอาบน้องอาบน้ำเลยบ่ยากกันเลย
บนยากบนยากมันก็มีน้ำมีอะไร เอาแซ่บบนอะไรมีบน
เป็นห้องเป็นอ่าง
คนยอมกันละ
เขามาเห็นเขาจ้าง อันเขาจ้างแบบมันเป็นน้ำน้ำก้อนเลยนะ
เป็นน้ำก๊อก บัวให้บัวมันเลย แบบเป็นบัวลงมาด้วย
แม่
แล้วก็อาบ แต่ว่าช่วงนี้นี่ก็ ก็ที่หนาวนิดนึงเนาะ
แม่
หนาวบ่เป็นน้อยหลายๆด้วยอาบเด้อโอ้
ผมอาบน้ำตอนเช้าดิ
ใจพี่น้ำมุนเลย
ซักแห้งครับซักแห้งครับ
บ่เคยย่านนะเรื่องเรื่องมันอากาศหนาวๆสิเพราะว่าอาบน้ำอุ่นอยู่แล้ว
แต่ว่ากล้าน้ำอุ่น
แต่ว่าส่วนหลายว่าตามมาซื้อเด้อ ขี้ข้านอาบตอน ตอนเช้าให้บ่ค้านเพราะยังไงก็ต้องได้อาบตอนเช้านะ
ครับครับ ต้องอาบน้ำเย็น
ขั้นตอนไปเล่นกีฬามาสิเออร้อยเปอร์เซ็นต์อาบอยู่แล้ว
ตีบานดูเย็นแล้วมาอาบน้ำ
อ้าว
เอาลอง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 แนะนำแต่ละคนมาดูแต่ละคนซื้ออย่างนี้ อันนี้พูดแล้วนี่ครูส้มนี่นะอันนี้ซื้ออย่างนี้ว่าไปเลยแม่
ทุกคนเคยเห็นในคลิปแล้วเนาะชื่อแบบจอนนี่อะไรเนาะ
จอนนี่เออเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นมี เอฟ ซี ได้เดี๋ยวนี้นะเออ เอฟ ซี จองจอนนี่จองจอนนี่นี่เด้ซื้อยัง
เอาสวัสดีน้องเนาะมาหน้าตาใหม่ที่จะคุ้นเคยหรอกคลิปแรกเนาะ น้องซื้อเทวันเนาะ
เทวันบ้านน่ะพวกเบ้าคำสีพวกนั้นเด้ พวกเบ้าคำสีพวกมีวิศวรรณมาหรือว่าวิศวะหรือสารวันนี่แหละ
สารวัน
เบ้าคำสีเพิ่งอาก้อยเนาะยูทูบเบอร์อยู่ภาคใต้
ก้อย
อ่าพวกอานิต้าสาวผมยาวสาวเซโนอันนี้เด้ อันนี้ไอ้บอกอีกนึงไหม
สบายดีเนาะ ก็สิเคยเห็นอยู่เนาะอยู่ในคลิปเนาะบางคลิปก็มีบางคลิปก็บ่มีเนาะชื่อโยเด้อ
อ่า ปฐมสิ ผมสิอีกเลย
เอาสวัสดีนะสื่อเบียร์ฮะก็คลิปแรก
เย่คลิปที่สองน้องน่ะ
คลิปแรก
คลิปที่สองไป
คลิปที่สองคลิปที่หนึ่งมันเมื่อเด้
มันมืด
ซื้อเบียร์มาแต่สารวัน
สารวัตรคือกันทั้งสองคนนี่เนาะ
เอ็ดติ๊กต็อกฝากติ๊กต็อกไปเด้อ
เอาฝากแม่ บอกให้แม่
ซ่องเบียร์สีโนแมนว่ะลืม
โอ้ย
เบียร์ใส่สงคราม
เราขึ้นจะเอาขึ้นให้
ปั๊บเดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นอะไรไอ้ที่ค้าไอ้กระบอกขึ้นเลยเปิดโทรศัพท์โซกล้องแล้วนะโอ้ยมันพร้อมขนาดนี้เอาเอาเปิดเปิดเห็นอยู่วะเปิดโซเลย
อ้าวฝากติดตามทุกคนเลยเด้อ
ฝากทุกคนติดตามผมฝากทุกคนเอาอ้วนอ้วนบอกแม่ไปใส่
ไม่เห็นเฟรม
เอาเห็น
เลยขอบ
เห็น
ไปเดี๋ยว
เสนอหน้าเข้ามาคานเข้ามาได้หนึ่งคานเข้ามาเลยสินะเอาแม่เจ้าของห้องไหนจอนนี่จอนนี่ปินกล้องใส่เจ้าของห้องจะบานให้ดู
ไปซื้อวัน
เอามาจากไสมาจากไส
มาจากคำมวลจ้ะ
โอเคมาจากท่าแขกคำม่วนเนาะมามานี่มาทางนี้ อันนี้ก็ที่เป็นบรรยากาศรวมๆในการเล่าบุญกินเจียงเนี่ยแล้วก็แนะนำแบบไอ้น้องของต้อมอยู่ในห้องเนาะก็ถือว่าแบบลิ้นนำกันสิจ๊ะอยู่นี่นะก็สิมีอีกอยู่แต่ก็ครบแน่บ่ครบแน่อะไรเนาะแล้วก็สิพากันกินมาม่ารวมเนาะกินมาม่ารวมก็ถือว่าโอเคเรียนหนังสือมื้ออื่นสอบอ่าสำหรับคลิปนี้ครับไผมากก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ซองต้อมให้มันฮอด ห้าพัน sub บายๆตอนนี้เหลืออีกร้อยปลายฮอด ห้าพัน sub เนาะแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือ หนึ่งหมื่น sub เนาะเป็นกำลังใจให้ต้อมเด้อในการเฮ็ดคลิปโอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอขอบใจ
บ๊ายบาย
เอาเลย